ตอนนี้เขาเตรียมเสนอชื่อค่ะท่านผู้ว่าการธนาคารกลางท่านใหม่นะคะโดยซึโยชิทาคากิค่ะหัวหน้าฝ่ายกิจการสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่ารัฐบาลเตรียมจะเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางนะคะหรือ BOJ ท่านใหม่พร้อมกับรองผู้ว่าอีกสองท่านต่อรัฐสภาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้การเสนอชื่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาญี่ปุ่นซึ่งค่อนข้างแน่นอนนะคะว่าจะไม่พลิกโผเนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลคลองเสียงข้างมากค่ะขณะที่ทางด้านของจุนอาซุมิค่ะผู้นำพรรครัฐธรรมนูญประชาธิปไตยซึ่งเป็นฝ่ายค้านระบุนะคะว่าทั้งพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านกำลังพิจารณาที่จะจัดให้มีการแสดงวิสัยทัศน์สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งผู้ว่าการและรองผู้ว่าการต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ขณะที่ทางวุฒิสภาก็คาดว่าจะจัดแสดงวิสัยทัศน์สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเช่นกันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เคาะวันที่แน่ชัดตัวเก่งค่ะที่น่าจะได้รับเลือกนะคะมานั่งเก้าอี้ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นก็มีชื่อของคุณมาซาโยชิอามามิยะรองผู้ว่าการคนปัจจุบันสื่อท้องถิ่นรายงานค่ะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปทาบทามเขามารับตำแหน่งต่อจากฮารุฮิโกะคุโรดะที่จะครบวาระในวันที่ แปด เมษายนนี้หลังจากดำรงตำแหน่งมาสองสมัยนะคะก็คือสมัยละห้าปีด้วยกันทางด้านของคุณอามามิยะวัย หกสิบเจ็ด ปีก็ร่วมงานกับธนาคารกลางญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อยู่ในฐานะเต็งหนึ่งค่ะเนื่องจากประสบการณ์ที่กว้างขวางในการกำหนดกลยุทธ์และนโยบายของธนาคารเขาเนี่ยเพิ่งจะออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นยังไม่เห็นความจำเป็นเร่งด่วนในการปรับเรื่องควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทนล่าสุดค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าสื่อญี่ปุ่นนิเกอิรายงานว่าคาซุโอะอุเอดะนักเศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นสมาชิกคณะกรรมการนโยบายของธนาคารกลางญี่ปุ่นก็อาจจะได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้ว่าการท่านใหม่เช่นกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ